อยู่ข้างล่างแน่เลย
โอ้
ขวาตั้มก็ไม่
ระวัง
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เออ
ออกมาเถอะเพื่อน
มันแอบมันแอบ
ใช้บ็อกซิ่งใช้บ็อกซิ่ง มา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  เร็ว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 เออเอาตีกันเนี่ย ตีกันแล้วตีกันแล้ว
ไปเห็นเว้ย
เนี่ยแบบว่าเป็นปาจีอ่ะเป็นปาจีอ่ะ ผมว่าอยู่บนเขาหรือเปล่าวะ
เออตั้ม
หรือ
ใครปาระเบิด
โอ้โห
ไม่ไม่
มาพร้อมกันอ่ะ
เฮ้ยหลัง airdrop ป่ะ
ไม่ปลาสมองใช่ปลา
ไม่
ดูดิ
อ๋อ
มันนั่นแหละ <laughs> ไม่มีใครปาหรอก
ปลาหมก
ใครปาถึงนั่นเลยเหรอ
อ่า
ไม่ผมไม่ได้ปาผมอยู่นี่
ดีน้องชาย ดู มันได้นะ
ผม
เร็วเร็วเร็ววงเหลือเยอะ
อยู่ล่างนั่นแหละอยู่ล่างแน่นอน
ไม่ต้องปลาหรอกกูรู้ว่ามึงอยู่นี่ เอาละครับเลือกตาม
ระวังนะระวังนะหินหน้านะ หินหน้านี่แหละ
ฮีล่ากับฮีล่าบอกเลย
เราต้องโดนยิงน็อกตัวหนึ่งแน่เลยเราอะสี่คนเนี่ยเราต้องโดนมันยิงน็อก
เอาไม่ใจเดินคู่ก็ได้เดินคู่เดินคู่โอเค
สักคนหนึ่งแหละ
เดินคู่กัน ตอนยิงตัวท้ายเนี่ย
นั่น
ยังไงยังไงยังไง
เออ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 
ระยองกูว่าคนไทยมึงก็ไม่พูดกับกูดีๆไม่ใช่
เอาเราไปจึงเหรียญเลยแล้ว
อะไรวะ
ได้เลยว่า
ไปไหนไปไหน
ไปสร้างแท่น
เอาไปถนนก็ได้
สร้างแท่นสร้างแท่น
ถนนได้ไหมไปไป อะไรวะ AW ไม่ต้องลั่นอีกแล้ว เฮ้ย
เอาแล้วไก่ที่หก
คราวเนี้ย
ไก่ที่หกจนได้ปะ สุดยอดครับสุดยอด
กันแมน มีไม่มีที่เก่งๆ
อะไร โอ้
เฮ้ยอย่าตามหามันดิ
โห
<laughs> มันเหลือตัวเดียวเฉยๆ <laughs> อืม
โบก็หัวร้อนกัน